มาจ้ากินกาแฟกันนะคะวันนี้เราจะมีโปรแรงๆให้คุณด้วยนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะมันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันใส่สุขรสแทนน้ำตาลนะคะแล้วก็ใส่ดอกกระบองเพชรใส่ถั่วขาวนะคะใส่คอลลาเจนเปปไทด์ไปด้วยเพราะฉะนั้นผิวคุณจะสวยแน่นอนนะคะบอกได้เลยว่าหอมอร่อยหวานมันนะคะเดี๋ยวมีโปรแรงๆให้ขายผ่านทางนี้เลยนะคะขายผ่านทางวิดีโอนี้เลยนะคะใครที่สนใจพิมพ์นะคะ อะไรดีกอไก่ฟอฟันโอเคไหมกอไก่ฟอฟันก็คือกาแฟนั่นแหละค่ะกอไก่ฟอฟันเท่านั้นนะคะบางคนดูวิดีโอแล้วไม่รู้จะพิมพ์ยังไงแล้วจะยังไงนะคะสนใจก็พิมพ์ยากนะคะโอเคกอไก่ฟอฟันเท่านั้นเราจะเดี๋ยวทักไปนะคะอ่ะโปรแรงๆนะคะวันนี้โปรแรงๆคือนะคะปกติกล่องเดียวเนี่ย เท่าไหร่คะ300นะคะวันนี้เอาไปเลยนะคะ3กล่อง600บาท3กล่อง600บาทจัดส่งฟรีด้วยโอเคไหม ร้อนขมหวานมันโคตรอร่อยนะคะใครกินไม่อร่อยเอากลับมาคืน <laughs> โอเคไหมนะคะ อร่อยแบบบอกไม่ถูกวันนี้ใครได้ดูโปรได้ดูคลิปนี้ได้ดูวิดีโอนี้นะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ที่นี่นะคะว่าสนใจหรือพิมพ์คำว่ากอไก่ฟอฟันเท่านั้นเดี๋ยวทักไปนะคะบอกว่า อะไรนะคะอยากได้โปรนี้นะคะโปรแรงๆแบบนี้เลย3กล่อง600บาทจัดส่งฟรีด้วยโอเคไหม ไปแล้วจ้า อร่อยจริง